เรียกครับ
แต่ว่าเขา นอนเฮียงกันซื่อๆนอนเขากำลังสินอนเขาสิ
นั่งเที่ยกัน
จับใบกันซื่อๆ
ตาก็เลยย่างหนีก่อน ผู้ชายหลายคนเป็นหกผู้หญิงเป็นสี่
แต่ว่าผู้ชายนี่หลายคนแม่นบ่ครับ
หลายคน
อืม
สองสามคน หลวงตาก็เลยสิเอา646แต่มันปีนขึ้นมันก็เป็น949
อืม
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน หันขึ้นหันลงเนาะ
บ่ได้นับบ่ได้นับจำนวนนั่นผู้ชายแท้ๆเนาะครับ
มี64 สองสามคนนะผู้ชาย
อืม
บัดนี้ก็ ตัวนึง90ว่าผู้ชายศูนย์กินไก่ที่หมดตัว ไก่จนตรงนี้
ผู้ชายเนี่ยอายุหลายบ่ครับ
ก็รุ่นหลวงตาเลยหัวงอก
อืม
ศูนย์เวอร์เวอร์จักมันทนไปคาไก่ชนกิน <laughs> ตัวบ่ กินผู้เดียวหมดใกล้สิหมดแล้ว หลวงตาก็เลยสิจับออกเก้า เพราะว่าผู้เฒ่าหัวงอกคุณหลวงตา
ก็เลยจับเป็นเก้า
ศูนย์ก็เป็นศูนย์อยู่แล้วมา
อืม
หลวงตาก็เลยจับออก90 2ตัว
จับเป็น90
646กับ90มีเท่านั้น
ฝันผู้เฒ่ากินไก่เนาะครับ
ศูนย์วือวือขาไก่กินขาไก่จนอยู่ นี่แล้วมันฝันคอรออยู่เลยมันบ่เป็นเรื่องเป็นราว มันถ้าได้ซัดอยู่
อืม
มันอาจจะฝัน28 29ไป30ฝันถ้าได้ซัดมันคอรออยู่เลย แล้วก็เทียบฝันจังสิโทร บอกไหม เทียบฝัน
ความฝันมันก็ บางเทื่อมันก็ ฝันที่แรกพี่ที่ครับมันแม่น
ฝันบ่เป็นเรื่องเป็นราวคอรออยู่เลยครับ เมียเสด็จตื่น เกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิง
อืม
ในสูตรในล็อกมันบ่มีสีเลยของตาสิมามือ
สิมาแบบมาเมื่อนสิบูมาโลดบ่
บ่มีในสูตรในล็อก646กับ901ตรงไทย มาเกิดเป็นเลขมามืดตรงบ่มีในสูตรในล็อก
บ่มีในสูตรเป็นบูมาเลยติ
เอามามืดเลย อีมันบ่มีในสูตรเนาะ
แต่ว่าผมก็เห็นหลายหลายคนอยู่เดะอาจารย์หลายอาจารย์อยู่เพิ่นให้อัน เลขงวดนี้เลขเป็นเลขหาบเลขหามแหม
นั่นแหละ ถามมันสิโง่มาอีกบ่ไปปีใหม่
คือจั่งพ่ออ้วนเพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้เลข หาบคือกัน858ก็ไปจั่งซั้นนะ มันสิมา เลขหาบ ใส่ปีใหม่บ่ <laughs> อืม
หาบที่ไหนวะ
ครับ
สิ้นปี เลยหาบมันต้องโง่มาอีกเลยหาบไปสิ้น มันหลักหากับมาแห้งอีก ในสูตร คำนวณหลวงตาบ่มีหา
อืม
ว่าหากับมาแห้งครับ หลวงตาบ่มักอาจสิมาหลักร้อยเด้อปัญหามัน เพราะในสูตรในล็อกมันบ่มี
อยู่ในล็อกเลขสูตรบ่มีหาแม่นบ่ครับ
มาเลย หลักร้อยมาเลย
อืมแต่ว่าหลักร้อยมาได้
อามาก็เป็นหลักร้อยเลยเด็กนะ เลขสูตรคำนวณหลวงตามันก็มี7 8 9อยู่ในนี่ละเลข
อยู่ใน
สามตัวแล้วก็มาบ่มีหลุด
ครับ
ภายในสามตัว7 8 9
ในเลขสูตรของหลวงตา ผมสิเบิ่ง
8กับ 9มาแห้งอยู่แล้ว
อืม
ตัว เลข7มันเป็นเลขรอง8กับ9ยังไงก็มา ว่าตัวใดก็ตัวนึง
มันสิมาเลขมันสิเป็นเลขสูงบ่หลวงตางวดเนี่ย
สูงเลยนู่น เนี่ยก็สูง แบบมีเก้ามันสอบมีเก้าเด้ปีใหม่แล้วก็
อืม
เก้าสอบมาอยู่เด้ สิ้นปีมันมีเก้าเลยแต่เก้าเลย
หลวงตาให้เลขสูตรไว้ โอ้เลขสูงตัวนี้
เลขสูงหมด
มี96มี85มี93มี98พุ่นแล้ว
นี่แหละ96 85ก็งามเลขล่าง มันหลวงตาคิดว่ามันเข้าเลย เข้าตะตองหมด มันเข้าแล้ว
คิดว่าเลขสูตรนี่เข้าแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
เข้าแล้ว
เลขสูตรกับเลขอัน เลขฝันนี่ บ่ไปนำกันเนาะ เลขฝันมาได้ฮอด90เลขฝันไปฮอด90สูงสุด เลขสูตรผัด
แปดกับเก้า
ครับเลขสูตรมันมี93 93 96 98แต่ในใจหลวงตานี่คิดว่า มาเก้า มา
เก้านี่ก็มา
เก้ามาแปดตัวที่สูงๆนะครับ
แปดกับเก้า ปีใหม่มันสอบมาแล้วก็
ต่อไปนี่
ฝันบ่ได้กินนู่นกินนี่หลายอย่างกินแล้วเสด็จตื่น
แต่ว่าฝันว่าได้กินนี่ฝันตลอดแม่นบ่ครับหลวงตาครับ
ฝันว่าได้กินน้ำ กินนั่นกินนี่แล้วก็เสด็จตื่น กินหลายอย่าง
เนาะเขาอยู่ดอกเลขบัดทีนี้
ฝันดีว่าได้กินนั่นกินนี่หลวงตาก็เลยคิดว่าเด็ก เขาเลย
มันก็น่าสิเข้าแล้วล่ะ อันธรรมดาคันเรียกว่าเขาให้ไปแล้วมันก็ซื่อๆอยู่บ่ได้ฝันหยังน้ำก้นน้ำก่อยอีหยังแล้ว
แม่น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 
ซื่อๆอยู่
ฝันสองสามเรื่องมันแบบคอรอเฉลี่ยจังซี่ ฝันมันยัง เรื่องหนัก
แต่ว่าฝันว่าได้กินนี่ฝันดูเนาะครับเนาะ
ฝันบ่ได้กินอาหารกันกินหลายอย่าง
ครับ
คนไม่ออกหาปลาเขามา
ถ้าเก่ากันฝันว่าได้กินเรียกมันก็เข้าเลยครับ เข้า เป็นความฝันก็มีแต่กี้ก็ได้
กินนั่นกินนี่หลายอย่าง
เอาเน้นตามสูตร เน้นตามสูตร
ก็เลยคิดว่าเลขเข้าเลย
ครับ
ฝันดี
แต่ว่าก็มาเมืดไว้คือ646กับ90
มาหมด
มาเมืด696
46 กับ 90 เท่านี้สองตัว
กับ 90 แต่ว่าคันเอาตามสูตรนี่ก็เอาเน้น 93
เออ
93 98 28 ล่างก็ 96 กับ 85
เออ
เขาก็สิเข้าเลขสูตรไปแล้ว เพราะว่าตอนหลวงตาให้มาแล้วหลวงตาจะค่อยฝันไหมครับ
เออ เอาเลขสูตร
เขาอยู่ดอก FC สิโชคดีนำหลวงตาอยู่ดอกงวดเนี่ย ให้ FC เพิ่นมีเงินกินปีใหม่กัน ให้เพิ่นไปมีเงินไปทำบุญปีใหม่ มีเงินทำบุญกับหลวงตาเนาะครับเนาะ
ทุกคนไปปีใหม่
ครับ เอาก็
อยู่ 646
ครับ
90 ลงท้าย
เอา ซั่นผมก็บ่รบกวนหลวงตาแล้วครับผม
เออ
เอาตามนี้แหละครับผม กราบนมัสการครับ
เงินพอ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมก็เอาตามนี้นะครับเด้อ หลวงตาเพิ่นก็มั่นใจอยู่ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าแล้วนะครับ เลขเพิ่นเข้าแล้ว นี่เลขสูตรของเพิ่นนะครับ แล้วก็เลขความฝัน นี่เลขสูตรกับเลขความฝันครับ นี่ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ เลขความฝันของเพิ่นนี่ก็ 646 90 นะครับ เลขสูตรก็ตามนี้นะครับ ให้พี่น้องโชคดีโชคหมานร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ